สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Jurassic World เรามาต่อจาก part ที่แล้วกันเลยค่ะ มา part นี้นะคะเมย์ก็ไม่ได้เข้ามาเล่นมาหลายวันเลยนะคะ เห็นน้องๆมาบอกกับเมย์นะคะว่ามีอีเวนต์มาใหม่อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีอีเวนต์อะไรกันบ้างนะคะ นี่อีเวนต์มาใหม่นะคะ โอ้โห อันนี้ก็ให้เราสู้โดยใช้ booster นะคะ ในการสู้นะคะ โอเค และไหนดูซิว่ามีอะไรอีก วิรู้สึกว่านี่ค่ะ มีให้เราสู้โดยชิงการ์ดทองเหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะใช้ไดโนเสาร์ตัวกินเนื้อนะคะ มาต่อสู้ โอ้โห และเมย์ก็มีไดโนเสาร์กินเนื้อไม่กี่ตัวเองนะคะ ที่โหดๆ แล้วฝ่ายศัตรูนะคะ แบบว่าแสงเจิดจรัสมากเลยนะคะ โอ้โห แสบตา ค่าการโจมตีก็เยอะมาก เราใช้ตัวนี้ได้ปะ <laughs> อยากรู้นะคะ อ่า เราก็ลองใช้ธาตุน้ำดูนะคะ เอาไปสู้ได้หรือเปล่า อ่า โอเค อันนี้นะคะ ก็จะต้องใช้ตัวกินเนื้อเท่านั้นนะคะ โอเค เราก็ต้องยอมทำใจนะคะ ใช้ตัวกินเนื้อนะคะ เอาไปสู้กับศัตรูนะคะ โอเค เราก็จะเลือกตัวไหนดีล่ะ อันนี้ก็เลือกได้ทั้งหมดสามตัวได้นะคะ อ่า อันนี้เดี๋ยวเมย์ขอเลือกตัวหนึ่ง ไหนอะเอาตัวไหนดีอะโอ้โห ไม่มีเลยนะคะ มีแต่สายพันธุ์น้ำนะคะ อันนี้ของเมย์ โอเค งั้นเมย์ต้องเอาตัวทีเร็กนะคะ เพราะว่าค่าการโจมตีถึงจะน้อยนิดแต่เอาไว้หลอกล่อนะคะ ให้ฝ่ายศัตรูโจมตีนะคะ อันนี้เราก็เอาตัวสุดท้ายก็คือเจ้าตัวนี่ค่ะ อินโดมินัสเล็กละกัน อือเอาไปสามตัวเลยนะคะ เพราะว่าฝ่ายศัตรูนี่โหด อ้าหวัดดีจ้า เออตัวกินเนื้อเหมือนกันเหรอเนี่ย หวัดดีครับ โอ้โห เรามาถึงเราก็ชาร์จเลยนะคะ ฝ่ายศัตรูชาร์จและโจมตีเรามาหรือเปล่า โอ้โห โจมตีเรามาเลยนะคะ ลูกเรามาถึงก็ตายหงายท้องเลยนะคะ โอ้โห และเราก็นี่ค่ะ ให้เจ้าตัวทีเล็กน้อยของเรานี่นะคะ นี่ค่ะ เป็นตัวหลอกล่อศัตรูหน่อยละกัน อันนี้เมย์ก็จะเปลี่ยนตัวก่อนนะคะ ให้อินโดมินัสเล็กของเราออกโรงก่อนหวัดดีครับ โอ้โห เราก็ถึงโจมตีเลย เฮ้ย ฉันถูกโจมตีเหรอเนี่ย เออแผลแอะตายคาที่ โอ้โห โอ้หน้าเหมือนเจ้าเข้เลยอือหือโอ้ยทำไงดีเนี่ยเราถูกโจมตีแน่นอนเลยนะครับผมโอ้โห โอเคลูกลูกอย่ากลัวแค่ค่าการโจมตีสี่ร้อยเองเราก็โจมตีถึงสามเลยปิดฉากได้ไหมอะโชโอ้โหเหลือแปดสิบไม่ยอมตายอีกนะ ฉันยังอึดฉันไม่ยอมตายหรอกถึงเลือดจะน้อยนิดแกต้องตายค่ะที่อินโดมินัสเล็กนี่แน่เล็บขบขย่ำหน้าเป็นยังไง โอ้โหเหลือเจ้าทีเล็กของเรานะคะโอ้โหลูกของเราฆ่าได้อย่างสบายเลยนะคะเพราะฝ่ายศัตรูนี่เลือดเหลือแปดสิบงำงำงำโชะเป็นไง ตายหงายท้องเลยนะในที่สุดผมก็เอาชนะได้แล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหง่ายมากเลยนะคะ <laughs> ปิดจบคือเจ้าตัวทีเล็กน้อยของเรานะคะเป็นคนปิดจบนะคะโอ้โห โอเค อันนี้เราก็ได้ ดี เอ็น เอ มานะคะโอเคสะสมเอาไว้เลยและเราก็สู้ต่อนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นี่ เดี๋ยวเราก็จะต้องดูซิว่าฝ่ายศัตรูของเรานี่ จะใช้ตัวอะไรมาสู้กับเรานะคะ เดี๋ยวดูซิโอ้โหค่าการโจมตีถึงแปดร้อย หกร้อยอื้อหือแต่ละตัวไม่ธรรมดาเลยนะคะ โอเคเราก็จะต้องนี่เลยเสียเงินนะคะเพื่อเอาเจ้าสามตัวนะคะที่เมย์เนี่ยนะคะโหดสุดนะคะเอามาสู้ เอาทีเล็กเนี่ยแหละ ไปสู้ก่อนเลยนะคะเป็นตัวหลอกล่อนะคะและต่อไปนะคะก็จะเอาตัวอะไรดีล่ะ อ่า เอาตัวนี้ละกันและต่อไปอินโดมินัสเล็กนะคะอันนี้เบกก็จะเอาสามตัวนี้นะคะไปสู้ตลอดงานเลยละกันเนาะเพราะว่า ค่าการโจมตีฝ่ายศัตรูนี่ แรงเหลือเกิน มาถึงเราก็ต้องชาร์จก่อนเลยนะคะศัตรูก็ชาร์จถึงสองแล้วโจมตีเราหรือเปล่าไม่นะโอ้โหเก็บไว้ชาร์จหรอเนี่ยอ่าเราก็เก็บไว้ชาร์จเช่นกัน ศัตรูชาร์จถึงสี่เรียบร้อยเลยนะคะจะโจมตีเมย์หรือเปล่า โอ้โหเก็บไว้ชาร์จเลยเหรอคะเนี่ยหรือว่าป้องกันเราโอเคเราก็เก็บ ไว้ชาร์จแล้วก็โจมตีเลยแม้มาป้องกันเราสามนะคะอือหือเอาเราอยู่หมัดเลยนะคะอือหือ อันนี้ก็ถูกโจมตีแล้วลูก ทีเร็กของเราตายคาที่เลยนะคะอือหือ โอ้ยเดี๋ยวผมจะแก้แค้นให้เองครับโอเค ลูกของเรานะคะจะแก้แค้นให้กับทีเร็กน้อยของเราที่ตายคาที่ไปนะคะโอเคเราก็โจมตีถึงห้าแล้วก็ชาร์จเก็บไว้สามนะคะนี่กัดขยับโชะเป็นไงไส้แตกทะลักเลยโหลิ้นห้อยเลยนะคะโอ้โหมาเจอตัวนี้ น่ากลัวผุดๆเลยนะดูสิฮ่าฮ่าฉันจะฆ่าแกเองโชะหางสะบัดเป็นไง ลูกเราก็ตายคาที่ อ่าเจออินโดมินัสเล็กของเรา ชาร์จถึงเจ็ดเรียบร้อย ปิดจบด้วยการฆ่าถึงเจ็ดเลยนะคะโจมตีไปเลย เต็มเหนียวไปเลยเพ่เอาไปเลย ได้ครับผมผมจะกัดขย้ำเดี๋ยวนี้ครับ ป้องกันเหรอครับ นี่แน่ ตบนี่ทอ ง่ำ ขย้ำโอ้โห ตาย ตายจนตาเหลือกเลย โอเค และเรานะคะก็จะได้ ดี เอ็น เอ นะคะ เก็บไว้สะสมเหมือนเช่นเคยนะคะที่เราเล่นมานะคะ โอเค เหลือการสู้นะคะ ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้ว โอ้โห เดี๋ยวดูกันว่าเมตี้จะเอาชนะได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน อือหือ ครั้งนี้จะต้องเจอแบบโหดสุดๆแน่นอนเลยนะคะ โอเค ขอเข้าไปดูก่อนเลย ว้าย โอ้โห อะไรเนี่ย บางตัวก็เลือดเยอะ แต่ค่าการโจมตีน้อย แต่บางตัวนะคะ โอ้โห ค่าการโจมตี เก้าร้อยถึงแปดร้อย จะเยอะไปไหนเนี่ย อ่า แล้วเราจะสู้ได้หรือเปล่า สามตัวที่เมย์นี่นะคะ มีค่าการโจมตีนะคะ เยอะสุดเพียงแค่สามตัวเท่านั้นนะคะ ก็มีทีเล็กนะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้แล้วก็เจ้าอินโดมินัสเล็กนะคะ โอ้โห ดูดิ อ่ะ มีแค่ตัวเดียวนะคะ ที่โหดสุดคืออินโดมินัสเล็กนะคะ โอเค แล้วก็ลองดูละกันว่าจะเอาชนะได้หรือเปล่า โอ้โห มาถึงก็ แหมขู่ด้วยกลิ่นปากกันใหญ่เลยนะคะ อือหือใครอ้าปากกว้างกว่ากัน โอ้โห ถูกโจมตีปะ มาถึงโจมตีเราเลยเหรอ อือหือใช้หางตบหน้าลูกทีเล็กของเรานะคะ โอ้โห ยอมบ่ได้แล้วเราก็ต้องเก็บไว้ช้านะคะ เพราะว่าลูกทีเล็กของเราเป็นตัวหลอกล่อ ผมยอมเสี่ยงตายเพื่อครอบครัวของผมครับ โอ้โห ตายคาที่เลย เป็นไงล่ะเสี่ยงตายให้เพื่อครอบครัว โอ้โห มันเจอกับตัวอะไรเนี่ยมีครีบหลังด้วย ฉันก็เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อเหมือนกัน แต่ต้องตายค่ะ น้องชายของฉัน ฆ่าทีเร็กของฉัน โอ้โห เราก็โจมตีถึงสามนะคะ ป้องกันหรือเปล่า โอ้โห ถูกตบ <laughs> ยังเหลือ โอ้โห ตบหน้าเด้งกลับไปนะคะ โอ้โห แล้วก็ใช้ กินปากคูลูกของเรานะคะ อ่า เราก็ยอมบอได้นะคะ เราชาร์จถึงเจ็ดแล้ว เดี๋ยวเรานะคะก็จะต้องฆ่านะคะ รู้สึกว่าจะ ต้องโจมตีสักสองแล้วก็ชาร์จ อุ้ยเหลือหนึ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็โจมตีสักสามเลยละกัน อ่า เพื่อ ไม่ตายนะคะ นี่ โอ้โห แค่ทีเดียวก็ตายแล้วครับ โอ้โห โอ้โห โหด ตัวรายพลอยเลยนะคะ อือหือบ่งบอกความโหด ค่าการโจมตีเก้าร้อย โอ้โห แค่ทีเดียวก็ตายแล้ว โอ้โห ลูกเราก็ตีถึงห้าที ตายคาที่เลยนะคะ อ่า ลูกเรานี่จะสู้ไหวหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ก็ชาร์จถึงแปดแล้วนะคะ โอเค เราก็ต้อง เก็บเอาไว้ด้วยนะ อันนี้เมย์ขอโจมตีนะคะ สัก สามนะคะ ป้องกันสักสามแล้วกันเนาะ แล้วก็ชาร์จไว้สอง อ่า โชะตบหน้าขันเลยนะคะนี่โอ้โหลิ้นห้อย มาเจ้าตัวนี้โอ้โหรู้สึกหน้าเหมือนกับไอ้นี่เลยนะคะ พันธุ์ผสมโดโด้เลยนะคะอันนี้อ่าเราป้องกันเกอร์เราเนี่ยโอ้โห เราก็ชาร์จถึงหกอ่ะเราตัดสินใจโจมตีฆ่าถึงหกเลยป้องกันสองเหรอเอาไม่อยู่หรอกกัดขย้ำเลยลูกอือไม่อือหือในที่สุดเราก็เอาชนะได้ผมทำได้ครับโอ้โหเป็นไงครับท่านผู้ชมโอ้โหในที่สุดลูกของเราก็ปิดจบนะคะน่ารักมากๆถือว่าเป็นลูกที่ โหดสุดในบรรดาที่เมมีแล้วนะคะไดโนเสาร์กินเนื้อโอเคเดี๋ยวเราก็มารุ้นในซองกันว่าในซองของเรานี่นะคะจะได้ไดโนเสาร์พันธุ์อะไรมานะคะโอ้โห เดี๋ยวเราก็มาลองรุ้นกันเลย อ่า เราก็มาเปิดกันเลยนะคะทันดันทันแทนได้เงินมานะคะ ดี เอ็น เอ แล้วก็ booster นะคะแล้วก็ไดโนเสาร์นะคะโอ้โห ตัวนี้เมย์ก็มีแล้วนะคะแต่ว่าเอามาสะสม เยอะๆเลยนะคะเพื่อที่จะให้ไดโนเสาร์ของเรานี่นะคะโหดยิ่งขึ้นนะคะอันนี้อ่าแล้วเราก็เอามารวมร่างกันอะไรประมาณนี้นะคะไดโนเสาร์ของเราจะได้แบบว่ากัดศัตรูทีเดียวตายคาที่อะไรประมาณนี้นะคะโอเคสำหรับ คลิปนี้นะคะก็พอเท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยวมาดูคลิปหน้านะคะว่าเมย์เนี่ยจะเอาอีเวนต์อะไรมาสู้นะคะติดตามกันใน part หน้าสำหรับคลิปนี้ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ